สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอช่องทรายอยากเล่าอีกแล้วนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทรายมีปัญหาตัวหนึ่งจากการใช้โทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่ง เวลาเราสแกน คิวอาร์โค้ด แล้วค่ะ มันจะเกิดหน้าจอค้างแบบนี้นะคะ คราวนี้เราไปดูวิธีการแก้ไขกันดีกว่าค่ะ ว่าทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สมมตินะคะ อันนี้เราเจอกันแบบนี้เนาะ กดเข้าไป เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นหน้าจอขาวๆแบบนี้นะคะ คือมันไม่สามารถที่จะอ่านข้อมูลได้ ซึ่งทรายเปลี่ยนจากการเรื่องของการแบบเปิดกล้องภาพแล้ว เปลี่ยนมาเป็น Google เลยแล้วก็ไม่ได้ หรือจะเป็นทาง Line แล้วก็ไม่ได้ คราวนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันค่ะ โทรศัพท์รุ่นนี้เป็นยี่ห้อหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้นะคะ ให้มาที่เรื่องของการตั้งค่า พอตั้งค่าแล้วให้เรามาที่แอปนะคะ มาที่แอปแล้วให้เราดูที่แอปเริ่มต้นนะคะเปลี่ยนจากตัวแอปเบราว์เซอร์ของรุ่นโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะคะ ให้กดเข้ามาแล้วให้มันเป็นโคมนะคะ คราวนี้เราลองไป test กันค่ะว่าจะทำยังไง มันจะได้หรือไม่ได้นะคะ อันนี้ทรายเปิดผ่านกล้องเนาะ อ่า มาเป็น Google Lens อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปุ๊บ อ่า มาขึ้นตัวนี้นะ ทรายติ๊กเลยนะ แตนแตนแตน เป็นไงคะ ทำได้แล้วด้วยนะคะ คราวนี้ลองไปทาง Line กันดูค่ะอันนี้ผ่านตัวของสแกน คิวอาร์โค้ด ของ Line นะคะ อันนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ มาละ เดี๋ยวเราลองดูว่าได้ไม่ได้ แตนแตนได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปปรับไปแก้ไขดูนะว่าสามารถตั้งค่าแบบนี้เราสามารถช่วยได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ขอจบการแชร์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ